ผลจากความไม่มีธรรมะของมนุษย์พิขุทั้งหลายสมยัยใดราชาคือผู้ปกครองทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นราชยุทธคือข้าราชการทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมพราหมณ์และคหาบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อพราหมณ์และคหาบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติคือการเคลื่อนที่การหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอดาวนักษัตริย์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดาวนักษัตร์และดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอคืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื essä, ่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมื่อเดือนและปักมีปริวัติไม่สม่ำเสมอหรือดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอเมืมมเมอมเ่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอเมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอปัญชสาคือระบบแห่งทิศทางลมอันถูกต้องก็แปรปรวนเมื่อปัญชสาแปรปรวนเทวดาทั้งหลายก็ระสำระสายเมื่อเทวดาทั้งหลายระสำระสายฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสมเมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอพิขุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุกไม่สม่ำเสมอก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้นผิวพรรณซามทุพลภาพและมีโรคภัยไข้เจ็บมากพิขุทั้งหลายสมัยใดราชาทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นราชยุทธทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อราชยุทธทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมพราหมณ์และขหบดีทั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อพราหมณ์และขหะบดีทั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ตั้งอยู่ในธรรมเมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายตั้งอยู่ในธรรมดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติสม่ำเสมอ เมื it it, ่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย Me ์มีปร Me ิวัติสม่ำเสมอดาวนักษัตร์และดาวทั้งหลายก็มีปริวัติสม่ำเสมอเมื่อดาวนักษัตร์และดาวทั้งหลายมีปริวัติสม่ำเสมอคืนและวันก็มีปริวัติสม่ำเสมอเมื่อคืนและวันมีปริวัติสม่ำเสมอเดือนและปักก็มีปริวัติสม่ำเสมอเมื่อเดือนและปักมีปริวัติสม่ำเสมอฤดูและปี ก็มีปริวัติสม่ำเสมอเมื่อฤดูและปีมีปริวัติสม่ำเสมอลมก็พัดไปสม่ำเสมอเมื่อลมพัดไปสม่ำเสมอปัญชษสาก็ไม่แปรปรวนเมื่อปัญชสาไม่แปรปรวนเทวดาทั้งหลายก็ไม่ระสำระสายเมื่อเทวดาทั้งหลายไม่ระสำระสายฝนก็ตกลงมาอย่างเหมาะสมเมื่อฝนตกลงมาอย่างเหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกสม่ำเสมอพิกุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพ,พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุกสม่ำเสมอก็กลายเป็นผู้มีอายุยืนผิวพรรณงามมีกำลังและมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย